ดูครับ ดูนี่นะแม่ หั่นกันสดๆในเตากันเลยทีเดียว เบือ
จะได้
อันนี้หั่นนะครับส่วนอันนี้กำลังปะทุเลยนะ
อันนี้กำลังไหม
ดูครับ
โอ้แก้วิ
เป ดนี่ครับ ดูครับทุกคน
แก้วแก้วแก้ว
มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ เอ้ยครัวคุณอ๋อยได้นี่
เริ่มมาแล้วเหรอชื่อเสียงเริ่มมา
คนอื่นบ่เฮ็ดดิ เฮ็ดผู้เดียวนะเพิ่นนั่นแหละ
มั่วๆนี่
ใช่ไหม มั่วที่ไหน เรามีอาจารย์อยู่
อะไรนะกูเกิล
ใช่ เพื่อนคู่คิดชีวิตคู่ใจ
อาจารย์กู อาจารย์กูอะ
ดูครับ ใช่ ดูควันนะเบือ
เฮ้ยสุกนี่หว่า เอ้ยใครบอกไม่สุกเอาให้ตอนหนึ่ง
ไม่พอเลย
ให้ตอนหนึ่งก่อน
ไม่พอ
ทดเทส
ดูครับโอ้ดูควันพี่น้องเบือ
โอ้ยฝรั่งยังอายอ่ะเนี่ย
เบิงเบิงเบิง นั่น เปิด จักสิเบิงอีหยังบ่ฮู้นี่
เพลงนักกันดู
โอเคโอเคครับ